มันแกเขียนให้หลายเที่ยวแล้วทำไมมาสักทีแล้วก็บอกว่าปู่มันจะมาไหมนี่
อืม
<laughs> ยังบ่นแกอยู่นะเออ
อืม แล้วงวดนี้เป็นไงในความฝันคือฝันเห็นแกมาเป็นลักษณะยังไง
แกใส่ชุดขาว ชุดขาวแบบเหมือนชุดพราหมณ์อ่ะ เออแกมานะ
ครับ
แกมาแกก็พอแกมาถึงเนี่ยแกก็จะลูบหัวเราก่อนเนาะ ลูบหัวแล้วก็ มาเดี๋ยวปู่เขียนเลขให้แกว่างี้เนาะเราก็บ่นน่ะแต่เรายื่นมือให้แก
อืม
ปู่ไม่เห็นจะเข้าเลยให้ตรงๆหน่อยไม่ได้เลยต้องให้มาตีตลอดเราก็ว่างี้เนาะ
อืม
เออ แกก็บอกว่ามันให้ตรงไม่ได้รู้มันผิดศีลแกว่าอย่างนี้
อืม ก็เลย เห็นแกเขียนให้แต่ไอ้ที่แกเขียนให้คือตรงๆนี่คือในฝ่ามือ
ใช่ เขียนในความมือเลย029แกเขียนให้ตัวแดงๆเลยนะ
อืม
แล้วตอนเช้ายังไงรู้ไหมที่ฟ้าตื่นมาน่ะ ไอ้ตัวแดงๆลางๆน่ะมันติดอยู่ที่มือ เหมือนแกมาเขียนให้จริงๆอ่ะ
อืม
ตัวแดงๆเลยนะแต่ว่าเห็นลางๆเออขึ้นที่มืออ่ะ
ครับ
บอกเออหรือแกจะมาให้ตัวนี้วะเราก็ยังว่าอยู่
อืมแค่นี้
จ้าแค่นี้เลยจ้ะ
ก็ เห็นว่าพี่ฟ้าฝันอะไรนะไปที่ไหนเนี่ย
ไปวัดอะไรนะเดี๋ยว วัดอะไรสามัคคีนะ
ไก่
วัดไตรสามัคคีเออ นั่นแหละ พี่ฟ้าก็ พูดแบบว่าแบบไงอ่ะพอไปถึงตรงนั้นมันจะมีไอ้ขัน แบบให้เราโยนเหรียญนะเนาะเอออันนี้พี่ฟ้าก็อธิษฐานบอกว่าเลขเนี่ยถ้าเลขที่พี่คว้าไป ล้วงไหมาถ้าเลขมันเข้าเนาะของแม่ฮันนี่ ขอให้ลูกโยนเหรียญให้ลงไอ้ขันน้ำขันด้วยแล้วก็ว่าอย่างนี้เนาะ โยนทีเดียวอ่ะ <laughs> ลงเลยอ่ะป๊อกเลยว่าอุ้ยขนลุก สงสัยจะมา3ตัวแน่ๆเลยแล้วก็ว่าอย่างนี้เนาะ แต่สวยมากเลยนะวัดเนี้ยสวยมากๆเลย
สวยมาก
ฝันก่อนที่จะไป
ปกติได้ไปไหนบ่อยไหม
ฮะไม่ค่อยได้ไป <laughs> ปกติก็ไม่ค่อยได้ไปไหนถ้าว่าเขาไม่เข้าขวัญเนาะ
อืม
อันนี้เขามาเข้าขวัญไง
ก็เลย
ขวัญให้เราไปเที่ยวเขาบอกเดี๋ยวปู่จะพาไปเที่ยวถ้ำแกว่าอย่างนี้
อืม
เออแกพาลงไปเที่ยวในขวัญน่ะสวยสวยมากๆเหมือนนี้เลยเรายังบอกพ่อปู่เลยพ่อปู่ ทำไมมันอยู่ใต้น้ำทำไมไม่เห็นเขียวเลยเราก็ว่าอย่างนี้เอ้าอันนี้มันไม่ได้อยู่ใต้น้ำนะลูกมันอยู่บนสวรรค์แกว่าอย่างนี้
อืม อืม
บอกเอ้า ที่ดูในรูปมันอยู่ในน้ำไม่ใช่เหรอเราก็ว่าอย่างนี้ไม่ใช่ลูกบนสวรรค์
อืม
แกว่าอย่างนี้ พญานาคเป็นสีขาวหมดเลยนะ เออธรรมดาแล้วว่าพญานาคอยู่ใต้น้ำ ตัวท่านต้องเขียวเนาะ
อืม
เออความคิดเราอะ แต่ไปดูจริงๆแล้วมันไม่เขียว <laughs> มันเป็นสีขาวหมดเลย แล้วก็ว่าเข้าไปในถ้ำแกนะสวยสวยเนาะ สวยมากๆเลยในขวัญน่ะ
อืม อืม
แล้วพอแอดเขาพาไปถึงน่ะ เรายังไม่ได้ลงรถนะเราเห็นน่ะ วิเหมือนในฝันกูเลยเราก็ว่างี้เนาะ ทำไมกงกับในขวัญเลยยังไม่ทันได้มาเลย
อืม
เราก็ว่างี้เนาะเออสวยมาก
แล้วว่าไป ที่ศาลแม่ฮันนี่อ่ะ พี่ฟ้าไปบนไปอะไรไว้ไหม
ไม่ได้บนพี่ฟ้าไม่ได้บน พี่ฟ้าบอกว่า
อืม
ถ้าเลขงวดที่แล้วที่ว่า003น่ะ มันเข้า มันเข้า30นะเนาะ เขาบอกถ้าเข้าเดี๋ยวลูกจะมาอีกมาไหว้ท่านอีกก็ว่าอย่างนี้ ไม่เคยบนพี่ฟ้าไม่เป็นคนไม่ชอบบนไง <laughs> ถ้าว่าพูดถึงว่าถ้าเลขเข้า
อืม
ลูกจะมาอีกนะแม่เราก็ว่าอย่างนี้จะมาเที่ยวหาอีก แต่
แล้วเวลาไปเนี่ยพี่ฟ้าได้บอกว่าเออไปจะเอานำโน่นนำนี่ไปให้ไหม
ไม่เคย
ไม่เลย
ไม่เคยพูด
ก็ถือว่าพี่ฟ้าก็เป็นคนที่มีบุญคนหนึ่งนะ
ไม่เคยบนทำอะไรไม่เคยบน <laughs> ถ้าเราจะให้คือว่าเรามีจิตศรัทธาที่จะให้เขาเอง
อืม อืม
เราซื้อมาเองอย่างเราถูกเลขเนี้ย เดี๋ยวเอาซื้อผลไม้นะสัก9 อย่างมาให้ท่านอะไรอย่างนี้
อืม
อันนั้นพี่ฟ้าจะซื้อเองแต่ไม่เคยบนทุกที่
ครับ
ไม่เคยบนเลย
งวดนี้ก็อยากให้ FC ได้โชคได้ลาภนะครับกับพี่ฟ้าเนาะนะครับก็หลังจากพี่ฟ้า ให้งวดที่ผ่านมานะครับ30เนาะเต็มๆแล้วก็ FC ก็ติดตามกันตลอดทุกงวดนะจะถูกจะผิดก็ว่ากันไปนะเพราะว่าบางคนชอบก็ตามบางคนไม่ชอบก็แค่ดูผ่านๆไปเนาะ
ใช่ อันไหนชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็ผ่าน
อืม ก็ดู
พี่ฟ้าก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะมาเนาะ
อืม ก็เราก็เป็นคนชอบเลข หนึ่งคนนั่นแหละเขาเรียกว่าชอบด้านตัวเลขหนึ่งคนบางที
ใช่ให้เป็นแนวทางไง
เราก็ฝันแนวเนี้ย
อืม
ก็เป็นแบบนี้เราก็เอามาเล่าให้ฟัง
ใช่
จะชอบหรือไม่ชอบก็ให้ทุกคนที่ดูก็พิจารณาเอาเอง
ใช่
เนาะ นะครับวันนี้พี่ฟ้าอยากฝากอะไรถึง FC บ้างไหม
ฝากช่อง พี่ฟ้าจะฝากช่องพี่ฟ้าด้วย
อืม
ช่องนางฟ้าพารวยค่ะ
อืม
ช่วยไปรับชมและก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
อืม ก็ไปติดตามพี่ฟ้าแล้วกันนะครับขอบคุณพี่ฟ้านะครับขอบคุณมากครับ
เมื่อวานไปศาลไอ้เนี่ยอะไรนะหลักกิโลไง
อืม
ตาอะไรนะตา
ประจันตะเซ
จัน ตาเซยมีเหรอ นั่นแหละ พี่ฟ้าก็ไปเดินจุดธูปจุดเสร็จแล้วก็ตั้งไว้นะปักแล้วก็ไปเดินรอบศาลนะ ไปเห็นไอ้ตรงไอ้ที่ประหลัดขิกเขาอะ เห็นไหม
ไม่ใช่ประหลัดไม่ใช่ประหลัดขีก
เคยเข้าไปดูไหมตรงประหลัดขิกอะ อะไรอะ
เขาเป็นไม้เกะจากปูคำเสนนั่นน่ะผมนี่แหละฝากปูคำเสนแกะแล้วเอามา
เอาเหรอ อ้าว นึกว่าประหลัดขิก
เออ
065
เออที่มันออกสามตัวนะ
ใช่ไหม เออไม่พี่ฟ้าไปเห็น
อ่า
แล้วนี้ก็มาจุดธูปเนาะ รู้ไหมธูปลูกธูปพี่ฟ้าเลขอะไร
อ่า เลข
650เออ
<laughs>
แล้วบอกเอ้าอะไรจะโกงขนาดนี้เนาะ
เออ
เออแล้วก็หุ้ยแปลกนะนี่ จุดเสร็จแล้วแบบรอให้ธูปมันหมดแล้วเราก็เดินไป รอบๆศาล ซื้อเลยค่ะลอตเตอรี่เมื่อวาน <laughs> จัดไปแล้ว
จัดไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมก็ 55504อะไรของพี่ก็เหมือนกันนะ
ใช่ ใช่แต้มเดียว
อ่า
อันนั้นมัน504
อ่า
อันนี้มัน650
อืม
แต่ของที่ประหลัดอะไรที่ไอ้อะไรนะไม้แกะสลักอะ
ไม้แกะ ไม้แกะตายายนั่น
มัน056ใช่ไหม
อืม
056หรือ065
056
เออ065เนอะ
0 06
เออมันมาโกงกับไอ้ที่พี่ฟ้าจุดธูปไง
อืม
ใช่ว่าฝันแม่นแล้วมาเอาทำไมเอาแล้วก็มาเสี่ยงโชคเนอะเผื่อได้
<laughs>
<laughs> เผื่อฟุกไง
เดี๋ยวฟุก
เออเผื่อมันจะมาโกงกับเลขเรามั่งอะไรมั่งเนาะเออ
อืมอืม ขมวดหลายที่เราต้องไปหาหลายที่นั่นแหละ
ใช่ เราก็ต้องหาแบบเขาเรียกอะไรนะเสาะแสวงหาเลขเนาะ
อืม อืม
เออว่ามันจะมาโกงกับของเราไหมอะไรไหมแล้วก็ว่าอย่างนี้เนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออ
นะ ก็ขอบคุณอีก ที่หนึ่งแล้วกันที่หลักกิโลเนาะที่ไป
จ้าที่หลักกิโล
อืมไม่รู้ว่าจะไปไหนอีกเนาะเดี๋ยวมาติดตาม
<laughs>
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
โอ้ย มันแกเขียนให้หลายเที่ยวแล้วเนาะไม่มาสักทีแล้วก็บอกว่าปู่มันจะมาไหมนี่
อืม
ยัง <laughs> บ่นก็อยู่นะเออ
อืม แล้วงวดนี้เป็นไงในความฝันคือฝันเห็นแกมาเป็นลักษณะยังไง
แกใส่ชุดขาว ชุดขาวแบบเหมือนชุดพราหมณ์อ่ะ เออแกมานะ
ครับ
แกมาแกก็พอแกมาถึงเนี่ยแกก็จะลูบหัวเราก่อนเนาะ ลูบหัวแล้วก็ มาเดี๋ยวปู่เขียนเลขให้แกว่าอย่างนี้เนาะเราก็บ่นน่ะแต่เรายื่นมือให้แก
อืม
ปูไม่เห็นจะเข้า